สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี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 
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้
ตัวเองจะรู้
มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่ ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้ ยอดดวงฤทัยตัวน้อย ฉันเฝ้ารอคอยวัน
เธอ กลับมา สวัสดีค่ะ คุณบักบึ้นบี สวัสดีค่ะ โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา
ยังไม่วายกล่าวหา
ว่าเราย่ำยี
ความ
คุณยายนอมกิน
เรารู้ดี
ข้าวสวอร่อยไหมป้าท้ายบ้านได้กินข้าว กับผู้ใหญ่ใจดีน่าปลื้มใจจัง อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณบ่าวมีคิดถึง คนร้องเพลง วันนี้ป้าที่บ้านก็ได้ไปกับป้าสวนผักเนาะ ลุงก็ถามว่าวันนี้มีใครมามั่ง ป้าก็บอกว่ามียาชิก็มีป้าที่บ้านมา วันนี้มีไทยบ้านนอกไปด้วยนะ ไปเจอไทยบ้านนอกอยู่ ข้างนอก นั่งรออยู่ข้างนอกจ้ะ
เคยโอบกอดเธอเอาไว้
ยอดดวงฤทัยตัวน้อย
ฉันเฝ้ารอคอยวัน
เธอ กลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
ยังไม่วายกล่าวหา ว่าเราย่ำยี
ความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาอยากแคะหูจังเลย
ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมิวายกล่าวหา
ว่าเราย่ำยี
ความจริงที่เกิด
ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คุณภาษาอังกฤษสวัสดีนะคะ ทุกลมหายใจ วันนี้ป้าบอกว่าตอนออกมาจาก ข้างในเนาะ บอกว่าลุงหน้าตาแจ่มใสดีกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล เพราะอยากมีคนชื่อแตนมาเป็นแฟนกัน จะไปทางไหน มีคนสนใจทั้งวัน เพราะลุงพลนั้นมีแฟนคลับให้กำลังใจ อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล ได้เป็นสักคนก็คงจะสุขสบาย เพราะมีป้าแตนและมี FC มากมาย เงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐี
สวัสดีนะคะ
ป้าแตนสวยดีแกมีสไต
คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ
ล์
เพราะว่าโทรศัพท์
แกพอไหมสนใจป้าแตนดี
ไม่อยู่นะคะ <laughs>
ดีพอจะมีเหลือ
ขอบคุณนะคะตี
บ้างไหมนะคนแบบนี้
วันนี้ไปนครพนมนั่งรถ
จะได้รีบรีขอเอาป้ามาเป็นแฟนกัน
หลับไปตลอดทาง มีมืดขับ
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
หลับหลับตื่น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 หลับหลับ
อยากจะเป็นคนควงแขนป้าแตนสุขสันต์ พี่จินตราพี่อุ๊บยังมาร้องเพลงด้วยกัน
เมื่อวานน่ะ ไป มาที่บ้านคิดว่าไม่ได้ไป
พุทธอภิวัต
ก็เลยไม่ได้กระตือรือร้น
คุณจิตดีเชียร์ที่ช่อง
เช้า ป้าที่บ้านก็เลยไป
อมรินทร์
ไปที่คอกงัวย่าก็เลยบอกไป แต่เพื่อนป้าก็เลยมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะเมื่อเช้านี้ ที่กทมค่ะ
ป้าแตนสวยดีแกมีสไต
ไปนครพนม
ล์หนุ่มแก่พอไม้สนใจป้าแตนดีดี
อะไรนะกี่ กม
พอจะมีเหลือ
ค่ะไป
บ้างไหมนะคนแบบ
ยังไงเนาะ
จะได้รีบรีขอเอาป้ามาเป็นแฟนกัน
กี่ชั่วโมงเหรอคะ
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล อยากจะเป็นคนควงแขนป้าแตน
ก็ไปแต่เช้ามาถึงนี้ก็เย็นอ่ะ
พี่จินตราพี่อุ๊บยังมาร้องเพลงด้วยกัน พุทธอภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
กิโลคะ กิโลคะอย่างนี้ป้าที่บ้านก็ไม่รู้เหมือนกันต้องถามมืดเนอะ
พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่น ทั่วฟ้า
เมืองไทย
เมืองไท ย
ขอบคุณนะคะ
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
วันนี้ไปเจอไทยบ้านนอกด้วยนะคะตี เปิดไม่ได้เพลงเนี่ย ติด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทายนะคะ ทักทายยามก่อนนอนนะคะ วันนี้
อาจจะถูกมองว่าฉันกลายเป็นคนผิด
ไปเยี่ยมลุงกลับมาก็ สบายใจ
แต่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาตัวเองที่รู้ มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู่
บอกแต่ความรักที่มี ก็ต้องน้องตอนเจ้ายังอยู่
ใคร
ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
อาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ เคยโอบกอดเธอเอาไว้
ยอดดวงฤทัยตัวน้อง
ยอดดวงฤทัยตัวน้อง ฉันเฝ้ารอคอยวัน
เธอ
เธอกลับมา
กลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคน
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคน ผิด
ผิด โอ้ชีวิตอะไร
ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา
หนักหนา ยังไม่วายกล่าวหา
ยังมีวายกล่าวหา
ว่าเรายังมีความคนที่เกิด
ว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิด
ใจเรารู้ดี
ใจเรารู้ดี
ยังรักและคอยหวัง
ยังรักและคอยหวัง
ด
ดี
ี คิดถึงทุกลมหายใจ
ถึงทุกลมหายใจ
ขึ้นไลฟ์ทีไรง่วงนอนทุกทีเลยนะคะจริง ขอบคุณนะคะตาจะไปแล้ว
เคยโอบกอดเธอเอาไว้
พิมพ์เป็นภาษาไทยให้ด้วยนะคะป้าที่บ้านอ่านไม่ออกนะคะ
ยอดดวงฤทัยตัวน้อง ฉันเฝ้ารอคอยวัน
เธอ
เธอกลับมา
กลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคน ผิด
โอ้ชีวิตอะไร
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
หนักหนา
ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิด
ใจเรารู้ดี
ใจเรา
ยังรักและคอยหวัง
ยังรักและคอยหวัง
ด
ดี
ี
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิด
โอ้ชีวิตอะไร
หนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังไม่วายกล่าวหาว่าเราย่ำยี ความจริงที่เกิด
ใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ เชื่อแล้วค่ะว่าง่วงง่วง คุณสุ พี่สุมนสวัสดีนะคะ เดี๋ยวป้าจะบ้านจะเนี่ยว่า สบู่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าจะบ้านจะส่งให้ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เออ สวัสดีป้าแถวบ้าน เขาชื่อ กิ๊กเหรอก๊อก กิ๊ก ของแม่ อะไรอะของแม่หลงรัก อะไรนะ รอยแดงรอยแดงอะไรนะ
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุง
คุณสันนีสวัสดีค่ะ นอนดึกนะคะ ป้าไทยบ้าน ไม่ดึกนะคะเดี๋ยวป้าไทยบ้านไลฟ์18 นาทีเดี๋ยวป้าไทยบ้านจะลงไลฟ์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าไทยบ้านจะไปส่งสบู่ให้นะคะ คุณแม่สุมน
ใจ อยากเป็นลุง
คุณอลิสา
ลุงพล ได้เป็นสัก
น้ำอะไรน้ำตาจ้ะน้ำตา คืออะไรเนาะ ชื่อจริงของแม่ชื่อ
เงินทองเหลือ
หลงรักนามสกุล
แต่เศรษฐี
นามสกุลอะไร นามสกุล
ป้าแตน
ดอย ดอยแดงเหรอ
สบาย แก่พอไม่สนใจป้าแตนดีดีพอจะมีเหลือ
จะให้ชื่อนี้เหรอ
จะได้
ชื่อจริงของแม่ชื่อ
มาเป็นแฟนกัน
หลง
อยากเป็นลุง
หลงรัก นามสกุล
อยากจะเป็นคนควงแขนป้าแตน
ดอยแดง
สัน พี่จินตราพี่อุ๊บยังมาร้องเพลงด้วยกัน พุทธอภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอ
อมรินทร์ ชื่อเป็นตาตาหลงรักเนาะ นามสกุล
ป้าแตนสวยดีแกมีสไตล์หนุ่มแก่พอไม้สนใจป้าแตนดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้ จะได้รีบ ขอเอาป้ามาเป็นแฟนกัน
แฟน
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล อยากจะเป็นคนควงแขนป้าแตนสุขสันต์
สวัสดีค่ะก่อนนอนค่ะป้าไทยบ้านสวัสดีเช่นกันนะคะ
พิจิตรา ยังมาร้องเพลงด้วยกัน
คุณสโนไวท์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
พุทธอภิวันบุญชวีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่น
คุณรัตติการสวัสดีค่ะย้อนหลัง ให้ทุกคลิปแล้ว ค่ะวันนี้หลง
ทั่วฟ้า
วันนี้อะไรนะรัก
เมืองไทย
สวยทุกคนจ้าเชียงใหม่อ๋อสวัสดีนะคะ คุณสมนบอกว่าจ้า
อยากเป็นลุงพลอยากเป็นลุงพล
ลูกแม่ขอขอบคุณมากนะ ขอให้ลูกร่ำรวย เงินทอง เพลงนี้เปิดไม่ได้ ร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นไป อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง ร่างกายขอให้ลูกได้ ไปร้อยเท่าโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ให้แม่มานะคะขอบคุณค่ะ คุณนิตยาหรือเปล่าสวัสดีนะคะคุณนิจาสวัสดีนะคะ ป้าไทยบ้าน ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ละสวัสดีนะคะคุณสโนสวัสดีค่ะ คุณนิจา2616พี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ โอ้ฟังเพลง คุณนิจาสวัสดีนะคะ คุณป้อมป้อมสวัสดีค่ะคุณนิจาก็สวัสดีค่ะคุณสโน ลุงเป็นยังไงบ้างป้าที่บ้าน ป้าบอกว่า ป้าออกมายิ้มเลย วันนี้ออกมาป้าก็ ดีใจนะ คุยกันที่รถก็ สบายใจอ่ะสบายใจก็เลย มาถึงร้านค้าหิว กลับกันมาประมาณบ่ายๆเนาะก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงกัน ก็เลยมาแวะกินข้าวเที่ยงกัน เป็นร้าน ร้านอู่อะไรกุ้งเผา อะไรสักอย่างนี่แหละอยู่แถวสกลเนาะ ก็เลยแวะกินข้าวกันก็ฝากไปดูคลิปด้วยนะ ป้ากินเอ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 าเลยป้ารู้สึกว่า ป้ากินข้าวได้เยอะนะสั่งเดี๋ยว1 2 3 4 5รายการอะป้ากินหมดเลยอะ ก็ไม่ใช่ว่าป้ากินคนเดียวนะป้าที่บ้านด้วยแล้วก็ มืดด้วยนะแต่ธรรมดาป้าจะเป็นคนกินน้อยที่สุดเลย ก็เลยแบบว่าโอ้วันนี้ค่อยสบายใจแล้วค่อยกินข้าวได้เยอะ <laughs> ตอนเย็นก็มากินกับแม่น้อยอีกกินได้เยอะ ก็เลยแสดงว่าที่ป้าเข้าไปเยี่ยมลุงอ่ะคงจะ มีอย่างนี้ด้วย ป้าเล่าบอกว่าลุงเล่าให้ฟังบอกว่าข้างในมีประกวดร้องเพลง ลุงไปร้องเพลงกับเขามา นั่นแหละ ป้าก็เลยหัวเราะ แกก็เห็นก็บอกว่าทักทายปกติ ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้ว ตาลุงจะเหลืองเห็นป้าบอกตาเหลืองกินมาม่าเยอะ แต่รู้สึกมาอาทิตย์นี้ มืดก็เล่าบอกว่า ยิ้มแย้มแจ่มใสสบายดี ข้างในมีประกวดร้องเพลงด้วย มีกิจกรรมใครร้องเพลงสงสัยเห็นป้าบอกว่าลุงไปสมัครร้องเพลงด้วย ได้ถือไมค์ทีนี้ไม่อยากเอาไมค์ลงจากมือทีเนี้ย <laughs> คนชอบไมค์เนาะ ร้านกุ้งเผาข้างทางแม่ขอ ดูให้อยู่ ขอบคุณนะคะคุณบำรุงสวัสดีนะคะ พี่นวล <laughs> จำได้แล้วนวลค่ะปฏิบ้าน นี่แหละ ขอบคุณนะคะสบายดีเนาะ ไม่รู้ไปหาสาวเจ้ยมั้งหรือเปล่า สาวเจ้ยยังอยู่ไหม ขอบคุณนะคะพี่สโนทักทาย คุณโสภาสวัสดีค่ะ คุณโสภาบอกสวัสดีนะคะอ่ะ FC เดี๋ยวป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะป้าที่บ้าน ก็ นอนหลับฝันดีเหมือนกันนะคะ เข้า ทางลุงเลยนะคะ ร้องเพลง จะได้ไม่เครียดใช่ค่ะ คุณน้ำอ้อยสวัสดีค่ะ อะไรนี้ก็ สวัสดีนะคะ พี่สโนไวท์จ๋าคนสวยขอลงไลฟ์ก่อนนะคะไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ พี่สโนไวท์คงไปดูคลิปป้าเนาะเพราะว่าป้ามาถึงปุ๊บป้าทำคลิปแล้ว นะเนาะป้าทำคลิปแล้วไปดูคลิปป้าสวนผักเลยนะคะ ไลฟ์นี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ